สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่ที่ชายหาดทะเลชะอำจ้า อยู่กับสัตว์ต่างๆ เหมือนเดิมเลย ดูตัวแรกดีกว่า สิงโตเจ้าป่า หันหน้ามาหาหน่อยสิจ๊ะ นี่เจ้าสิงโตของเรา lion สิงโต lion สิงโต สิงโตจะไปเล่นน้ำทะเลแล้วจ้า มาเลยฮ่าโอ้ล้างขากันหน่อยดีกว่า เล่นน้ำทะเล เล่นน้ำทะเล Dinosaur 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 frog กบ frog กบ cow วัว cow วัว วัวจะเดินลงไปเล่นน้ำทะเลนะจ๊ะ เดินเบาๆเลยจ้า อย่าเด็นใส่จ้า วัว buffalo ควาย buffalo ควาย ควายเล่นน้ำ ควายว่ายน้ำไม่เป็นจมน้ำไหมเนี่ย Crocodile จระเข้ crocodile จระเข้ Zebra ม้าลาย Zebra ม้าลาย bye bye อย่าลืมกดติดตามกันด้วยจ้ะ บ๊ายบาย.